อีกสิ่งหนึ่งที่ทำให้เกมของเรานั้นเป็นที่น่าจดจำ นอกจากตัวเกมเองแล้ว อีกสิ่งหนึ่งที่ขาดไม่ได้เลยนั่นก็คือชื่อของมัน การตั้งชื่อที่สร้างสรรค์หรือมีความหมายที่ลึกซึ้ง แต่ก็มีบางเกมที่อาจจะมองว่าเกมชื่อแปลกๆนั้นอาจจะสามารถดึงดูดผู้เล่นก็ได้ นั่นก็คือที่มาของชื่อเกมที่ยาวเป็นหางว่าวยิ่งกว่ากรุงเทพมหานคร คำเตือนคลิปนี้จะไม่ได้เป็นการจัดอันดับว่าเกมไหนมีชื่อยาวมากกว่ากันนะครับ อันดับแรกก็คือ Nier Replicant ครับ Nier Replicant หรือ Nier เป็นเกมภาคแยกจากซีรีส์ Drakengard ที่วางจำหน่ายครั้งแรกในปี สองพันสิบ บนเครื่อง PlayStation สาม และ Xbox สามหกศูนย์ แต่ในตะวันตกนั้นจะใช้ชื่อว่า Nier Gestalt ที่มีการปรับเปลี่ยนไปจากเวอร์ชันเดิม ตัวเกมก็ประสบความสำเร็จอยู่มากพอสมควร จนมีการสร้างภาคต่อในชื่อ Nier Automata ในปี สองพันสิบเจ็ด ที่ดันประสบความสำเร็จอย่างถล่มทลาย สี่ ปีต่อมาในปี สองพันยี่สิบเอ็ด Nier Replicant ก็ได้ถูก remaster บนเครื่อง PlayStation โฟร์ Xbox One และ พี ซี ในชื่อ Nier Replicant เวอร์ชัน หนึ่งจุดสองสองสี่เจ็ดสี่สี่แปดเจ็ดหนึ่งสามเก้า ที่ประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากทางด้านยอดขายและคำวิจารณ์ เรื่องนี้ต้องยกเครดิตให้กับ Nier Automata เลยครับ อันดับที่สองก็คือ ซา พี บี ซี ครับ ค่ายเกม Psyonix เคยมีไอเดียในการสร้างเกมกีฬาสายพันธุ์ใหม่ที่จับเกมรถและฟุตบอลมารวมกัน จนกลายเป็นเกมที่มีชื่อว่า Super Sonic Acrobatic Rocket Power Battle Cars ที่เปลี่ยนกติกาเกมฟุตบอลจากการให้คนเตะมาเป็นการขับรถเตะบอลแทน แล้ววางจำหน่ายในปี สองพันแปด บนเครื่อง PlayStation สาม แต่ก็ได้คำวิจารณ์ที่ระดับกลางๆเท่านั้น จนต่อมาในปี สองพันสิบห้า เกมนี้ก็ได้วางจำหน่ายภาคต่ออย่างเป็นทางการ ใช่ครับ ผมหมายถึง Rocket League นั่นเอง ซึ่งถือว่าประสบความสำเร็จไปอย่างสูง จนกลายเป็น e-sport ในที่สุด อันดับที่สาม เป็นเกมจากหนังครับ Peter Jackson King Kong King Kong เวอร์ชันนี้เป็นเวอร์ชันที่กำกับ เขียนบท และอำนวยการสร้างโดย Peter Jackson ที่เพิ่งมีผลงานจากไตรภาค The Lord of the Ring เข้าฉายในปี สองพันห้า ตัวหนังประสบความสำเร็จเป็นอย่างมาก จนสามารถกวาดรายได้ไปถึง ห้าร้อยห้าสิบหก ล้านดอลลาร์ จากทุนสร้าง สองร้อยเจ็ด ล้าน และได้คะแนนจาก Rotten Tomatoes มากถึง เจ็ดสิบสี่ คะแนน และสำหรับเกม Peter Jackson King Kong The Official Game of the Movie เป็นเกมที่พัฒนาโดย Ubisoft Montpellier ลงบนเครื่อง PlayStation สอง Xbox GameCube เครื่องเกมพกพาตามนี้ พี ซี และมือถือบนระบบปฏิบัติการ Java ตัวเกมจะเป็นเกมแนว Action Adventure โดยมีการสวมบทบาทเป็นทั้งคนและ King Kong ตัวเกมประสบความสำเร็จจนกลายเป็นเกมคลาสสิกของเครื่อง PlayStation สอง ไปเลย ด้วยคะแนนใน Metacritic อยู่ที่ แปดสิบสอง คะแนน ลืม Skull Island Rise of Kong ได้เลยครับ เดี๋ยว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 ตอนนี้ It's Me ผมเองได้มีระบบ Membership แล้ว โดยราคาเริ่มต้นนั้นจะอยู่เพียงแค่ ยี่สิบ บาทเท่านั้น ราคาเพียงแค่นี้คุณจะสามารถรับชมวิดีโอ Exclusive ของช่องผมได้ ใช่แล้ว ยี่สิบ บาท ยี่สิบ บาท ยี่สิบ บาท ถูกใช่ไหมล่ะ เปิดให้ใช้งานแล้วตอนนี้ อันดับที่ สี่ น่าจะไม่ค่อยรู้จักกัน มอนยู มอนยูเป็นเกมแนว First Person อาร์ พี จี ตะลุยดันเจียน โดย Acris Game และ Esperance วางจำหน่ายในปี สองพันยี่สิบสอง ที่ผ่านมาบนเครื่อง PlayStation ห้า Nintendo Switch และ พี ซี ตัวเกมก็ดูน่าเล่นนะครับ เหมือนกับเกมยุค แปดสิบ น่ะ แต่สำหรับชื่อเกมนี้ได้มีชื่อเต็มว่า มอนยู เอาชนะปีศาจและรับอาวุธกับชุดเกราะที่แข็งแกร่ง คุณอาจจะพ่ายแพ้ แต่ก็อย่ายอมแพ้ จงแข็งแกร่งขึ้น ฉันเชื่อว่าต้องมีสักวันที่เหล่าฮีโร่จะปราบราชาปีศาจลงได้ ก็นั่นแหละครับชื่อเกม อันดับที่ ห้า ครับ เป็นสถิติโลกเลย Cthulhu Save the World Cthulhu Save the World เป็นเกม อาร์ พี จี จากปี สองพันสิบเอ็ด โดย Zeboyd Digital Entertainment เกมนี้นั้นเราจะได้รับบทเป็นคาทูลูที่ถูกหมอผีปิดผลึกพลังชั่วร้ายเอาไว้ ทางเดียวที่เราจะได้รับพลังกลับมานั้นก็คือการเป็นฮีโร่ เกมนี้นั้นมีการล้อเลียนเกม อาร์ พี จี เกมอื่นเยอะมาก แต่ปัญหาก็คือเกมนี้นั้นไม่ได้รับความสนใจมากขนาดนั้น ทำให้ผู้สร้างเกมก็ได้คิดชื่อเพิ่มเติมมาเป็น Cthulhu Save the World Super Hyper Enhanced Championship Edition Alpha Diamond ดี เอ็กซ์ Plus Alpha เอฟ อี เอส เอช ดี Premium Enhanced Game of the Year Collector's Edition Without Avatars ได้ถูกบันทึกลงใน Guinness World Record ในฐานะเกมที่มีชื่อภาษาอังกฤษยาวที่สุด แต่ผมว่ามอนยูจากอันดับที่แล้วน่าจะแซงแล้วล่ะ เพราะว่าเกมนี้นั้นก็ได้เปลี่ยนชื่อกลับมาเป็น Cthulhu Save the World เหมือนเดิมนะครับ อันดับสุดท้ายของคลิปนี้ครับ Natsuiro High School ผมว่าพวกคุณน่าจะเคยรู้จักเกมนี้มาบ้าง แล้วรู้ว่าเกมนี้นั้นชื่อยาวขนาดไหน แต่สำหรับใครที่ไม่รู้ Natsuiro High School นั้นเป็นเกม เอ่อ แทงเกงใน Open World โดย ดี ทรี Publisher วางจำหน่ายในปี สองพันสิบห้า บนเครื่อง PlayStation สาม และ PlayStation โฟร์ gameplay ก็ตามนั้นแหละครับ แทงเกงใน จะให้พูดอะไรอีกล่ะ แถมเกมนี้ก็ได้เป็นแรงบันดาลใจให้กับฟีเจอร์หนึ่งในเกม Yandere Simulator ด้วยนะครับ สำหรับชื่อเต็มของเกมนี้ก็ได้ถูกบันทึกลงใน Guinness World Record ด้วยนะครับ ในฐานะวิดีโอเกมที่มีชื่อยาวที่สุด โดยมันชื่อว่า ผมไม่อยากพูดอะเอาเป็นว่าใช้ Google Translate พูดแล้วกัน
夏色ハイスクル、青春白書、転校初日の俺が幼馴染と再会したら報道部員にされていて激写少年の日々はスクープ大連発で意外とモテモテなのになぜかマイメモリーはパンツ写真ばっかりという現実と向き合いながら考えるひと夏の島の学園生活と赤裸々な恋の行方。
ก็ประมาณนั้นแหละครับ ก็นั่นแหละครับ สำหรับช่วงท้ายนี้ผมว่าอยากจะบอกว่าตอนนี้ช่องของผมเองนี่ได้มีระบบ Membership แล้วนะครับ โดยจะมีราคาเริ่มต้นเพียงแค่ ยี่สิบ บาทเท่านั้น ซึ่งวิดีโอแรกที่ลงเฉพาะนั้นก็คือการไปเขาชนไก่ครั้งแรกตอนปีสาม ซึ่งมันเป็นประสบการณ์ที่คนเรียนรอดอนั้นจะต้องจดจำไปอีกนาน ส่วนคนที่ไม่ได้เรียนรอดอนี่ก็ ก็คงพลาดแล้วล่ะ